ก็อยู่กับ BBZ กับสไป เจ๊เปิดศึกครับ ก็คือว่าเราจะมาเล่น ไฟไนท์แอทเฟรดดี้3แนะนำตัว
สวัสดีครับ ผมชื่อสไปร์ครับ
นะครับเราจะมาเล่น ไฟไนท์แอทเฟรดดี้3 1 2 ไม่เล่นนะครับ เดี๋ยวก็เล่น4ครับ ถ้าเกิดเล่นภาคนี้เสร็จเดี๋ยวมาเล่น3เลย มันจะน่ากลัวขนาดไหนเราก็ไม่เคยเล่นกันนะครับ
ไปลุยเอ้า
มันก็เป็นเชี่ยอะไรอย่าง เงี้ยเลยครับ
what the fuck
มาแล้วครับ
ประกาศจับไอ้นี่ครับ
ประกาศจับไอตัวเชี่ยพวกนี้ ไม่นะ เราพูดเผลอไป โอ้เย
กูตกใจหมด
โอ้ย ไม่น่ากลัวหรอก
กูตกใจหมด
ลักษณะเหมือนกับไม่น่ากลัวเลยอ่ะ
อี โอ้ my god เอาดูกัน
เปิดไฟได้ไหม ไม่ได้ อ๋อ ทำไมไฟ
แหว
ฟังไม่ออก
อยู่ไหนอะมันมายัง
ไม่มี ไม่เห็นเลย
มันอยู่ไหน
นี่มันเที่ยงคืนอยู่ไม่มีเลย
มันต้องมีที่ตัวดูดิมันต้องมีตัวดู เฮ้ย
เฮ้ยมันโหลดมันโหลดมันโหลดอยู่มันโหลดอยู่มันโหลดอะไรก็ไม่รู้
คือมันไปทำอะไรมัน มาแล้วไป จะไปโหลดทำไมอีกอะ
แล้วเมื่อกี้เป็นอะไรไม่รู้ครับขอปิดประตูนี้ก่อนไหม ปิดยังไงอะ ฮะ
อะไรวะ ขอดูก่อน
นี่ตีหนึ่งแล้วตีหนึ่งแล้ว
มันต้อง มันอยู่ไหน อ๋อมันก็กูตกใจหมด
มันอยู่แถวนี้แหละ
โอ้ยแม่งโคตรเสียวเลย อยู่ไหนวะ
ปิดประตูได้ไหมเนี่ย
ตีสองแล้ว ปิดประตูไม่ได้ภาคสามปิดประตูไม่ได้
เสียวมากครับ
มันปิดประตูไม่ได้ก็เลยเสียวครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นภาคสี่ก่อนเดี๋ยวเราค่อย
ตีสามแล้วตีสามแล้วอย่า
เดี๋ยวเรามาดูครับมาดูกัน
ผมเล่นแค่คืนที่หนึ่งก็พอครับ กูยิ่งเป็นโรคกลัวผีอยู่ครับ
ผมเป็นโรคไม่ค่อยกลัวผีนะครับแต่ว่าโคตรหัวใจวายเลยครับเชี่ย
เสียงมันน่ากลัวจริงๆ
ตกใจหมดครับ
เฮ้ย
ไอ
ไหน ไหน ใครเห็นครับ ใครเห็น
ผมนี่แหละครับเห็น
เฮ้ยตรงนี้มีไฟ
ใครวะเนี่ยครับ
โอ้ยมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วแหละ
ไม่มีใคร ไม่มีใครใช่ไหมคืนที่หนึ่งมันไม่ออกมาหรอกทั้งวันแต่คืนที่สองนั่นแหละ แน่นอนว่า
นี่ห้องนี้อยู่ใกล้เรา เอาห้องที่อยู่ใกล้เราก่อน
ไม่มี ตีห้าแล้ว เดี๋ยวก็6 โมง
จะ6 โมงแล้ว
6 โมงเร็วๆสิวะ
6 โมงเร็วๆสิ เล่นแค่คืนเดียวพอ
เย
ก็จบไปเพียง้ เท่านี้แหละครับกูก็